ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำน้ำยาขัดไร้สารเคมีรุนแรงทำง่ายๆได้ที่บ้าน และส่วนผสมมีไม่กี่อย่างขัดได้ทั้งหม้อแล้วก็ห้องน้ำและสุขภัณฑ์ต่างๆอีกด้วยนะคะ ส่วนผสม2อย่างแรกก็จะเป็นน้ำยาล้างจานจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ 300 ml ยาสีฟันสูตรสำหรับฟันขาวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆแล้วผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากัน ตีเบาๆให้ยาสีฟันแตกตัวนิดนึงนะคะ ใช้มือเราที่ใส่ถุงมือแล้วลงไปผสมก็ได้ค่ะ ยาสีฟันและน้ำยาล้างจานเข้ากันดีแล้วก็มาเตรียมน้ำเปล่า 500 ml เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะพูนๆคนให้เข้ากันหรือว่าคนให้เบกกิ้งโซดาละลาย ยายแต้วก็จะเปลี่ยนภาชนะนิดนึงนะคะ เพื่อจะเตรียมกรอกใส่ขวด จากนั้นก็นำน้ำเบกกิ้งโซดาลงไปผสมให้เข้ากัน เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ อย่าคนแรงเกินไปเดี๋ยวจะเป็นฟอง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็มาเตรียมกรอกใส่ขวด จะเป็นขวดบีบแบบนี้หรือว่าเป็นขวดน้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วจะมาลองขัดก้นกระทะดูนะคะ ปกติสำหรับก้นกระทะเราล้างธรรมดาก็จะมักไม่ออก ที่ผ่านๆมายายแต้วใช้ซอสมะเขือเทศขัดก็จะแช่ไว้เป็นวันๆสำหรับสูตรนี้ไม่ต้องแช่เลยค่ะ แค่ออกแรงขัดไม่มากเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาไม่นานคราบสกปรกหรือว่าคราบไหม้อยู่ก้นกระทะก็จะหลุดออกแบบง่ายๆ และยังสามารถนำไปขัดสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าอ่างล้างจาน แม้กระทั่งโถชักโครกก็ยังขจัดคราบออกแบบง่ายๆ และก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนต้องการน้ำยาขัดที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านปราศจากสารเคมีรุนแรง ก็ลองไปทำสูตรนี้ใช้กันดูนะคะ ค่ะสิ่งดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ